สวัสดีค่ะ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เย็บผ้าวนไม่ยากหรอกจ้ะ จะไม่ยากตอนที่เราเรียงนะคะ ตอนที่เราเรียงอาจจะยาก ตอนนี้จะมาเย็บให้ดูว่าวิธีเย็บยังไงที่จะไม่ให้ผ้ามันย่นนะคะ ไม่ให้ผ้าย่นแล้วก็ไม่ให้ผ้ามันดีดกลับ เราต้องกดลงไปก่อน กดผ้านะคะ กดผ้ากดแล้วก็ดัน ผ้าเราจะไม่ดีดกลับนะคะ ลักษณะวิธีเย็บก็ทำตามได้เลยนะคะ นี่เวลาเย็บออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถทำตามได้นะคะ เพราะว่า อันนี้คือเย็บได้จริง แล้วก็เราก็เอาไปใช้ เอาไปทั่วไปได้ เย็บตามได้เลยนะ อาจจะแบบภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าขาตั้งกล้องไม่ถึง ถ้าซูมก็จะเห็นไม่ชัดนะคะ ทำให้ดูเวลาจะ เวลาที่เราเย็บผ้าแล้วผ้ามันจะไม่ดีดกลับนะคะ เรากดผ้าไปก่อน กดแล้วก็พร้อมดัน แล้วก็ขาเราก็เหยียบ ขาเราก็กดไปด้วยนะคะ แล้วก็ดันแบบนี้ เย็บออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าสีดำ ก็จะมืดๆหน่อยนะ แต่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ซับน้ำได้ดีค่ะ เป็นผ้าคัตตอนนะคะ เราได้ผ้ามาแบบนี้ แล้วก็คว่ำก็ได้ เราจะไม่คว่ำก็ได้นะคะ จะคว่ำก็ได้ ไม่คว่ำก็ได้นะ เราเย็บแล้วก็ดันไปแบบนี้ ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันนะคะ เวลาเอามือเข้าใกล้เข็มนะคะ เรายังเย็บผ้าไม่ค่อยคล่องนะคะ แต่เวลา นี่ผ้าหน้ายากนะวันหน้าจะทำให้ดูนะคะ เวลาเรียงไม่ค่อยมีคนถ่ายให้ ว่าพื้นที่มันไม่ค่อยสะดวกค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ เวลาเราเย็บออกมาก็สวยเหมือนกัน วิธีเย็บก็ไปทำตามได้เลยนะคะ ผ้าจะเป็นแบบนี้ งานผ้าวนจะว่ายากไหมก็ ก็ยากนะคะ สำหรับมือใหม่ สำหรับมือใหม่ยังยิ่งยากเลยนะคะ แม่บ้านอย่างเราก็เย็บผ้าไปแล้วก็ทำงานบ้านไปด้วยนะคะ เนี่ยผ้าเราก็เย็บออกมาก็จะสวยอยู่นะ แม่บ้านอย่างเราก็เนาะทำงาน พอได้ค่าขนมลูก ทำงานอยู่กับบ้าน ทำงานหลายอย่างนะคะ แม่บ้านอย่างเรา แต่ก่อนนะกลัวเข็มมากเลยนะคะ <laughs> แต่ก่อนกลัวมากเลย เอาเข้าใกล้เนี่ย ถ้าตรงข้อต่อ ข้อต่อแบบนี้นะคะ เราก็ ที่มันเป็นข้อต่อคนละชิ้นกันแล้วก็กด หนูเป็นคนเย็บผ้าไม่เก่งหรอก แต่ว่าหนูก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ค่อยๆทำไป กล้องก็จะสั่นๆหน่อยเด้อ เห็นชัดไหมคะ ระหว่าง ระหว่างผ้า ชัดอยู่เนาะ สว่างเกินไปไหมคะ หรือถ้า ถ้าปิดไฟจะเห็นไหม ถ้าปิดไฟ เอา ปิดไฟชัดกว่าเนาะ เดี๋ยวจะปิดไฟ แต่ แต่ แต่ว่าคนเย็บผ้านี่แหละจะมองไม่ค่อยเห็น ถ้าเปิดไฟจะมองเห็นชัด เปิดไฟกับปิดไฟอันไหนดีกว่า จะดูก่อน เคยกับการที่เรา เย็บผ้าแล้วเราก็เปิดไฟอะค่ะ มันก็จะชัดกว่าเนาะ แต่ถ้าไม่ ไม่ ไม่เปิดแล้วมันก็ไม่ค่อยชัดอะค่ะ เนี่ยหนูก็ไม่เก่งหรอกนะ <laughs> ได้ก็ขาดบ่อยแต่ว่าเราก็ทำเอาฝึกเอา ฝึกไปเรื่อยๆอะค่ะ หนูเป็นคนเย็บผ้าไม่เก่งหรอก ขึ้นผ้าอะไรก็ไม่เป็น แล้วก็เย็บตรงได้อย่างเดียว แต่ก็อยากทำค่ะ เป็นคนชอบทำ หนูอะเปิดไฟดีกว่านะคะ ขอเปิดไฟ เพราะว่า มันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้าเราอยากให้สวยตรงข้อต่อแล้วก็กดลง ถ้าเราจะไม่พับนะคะ กดตรงข้อต่อเวลาเราเย็บมันก็ กดตรงข้อต่อค่ะ เวลาที่เราเย็บแล้วมันก็จะไม่ มันจะไม่พับ หลายคนนะคะว่าถามว่าไม่ได้เย็บผ้าเหรอ ไม่ได้เย็บผ้าแล้วเหรอ ก็ยังทำอยู่นะคะ แต่ว่าด้วย เอ่อ มันไม่สะดวกหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ อัดคลิปให้ดูนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู มันไม่สะดวกหลายๆอย่างนะคะ ทั้งสถานที่แล้วก็สิ่งแวดล้อมหลายอย่าง ก็ทำ เพราะว่าไม่ทำก็ อันนี้มันก็เป็น มันเป็นงานเสริมนะคะ ถามว่า มันจะได้เยอะไหม มันก็ไม่ได้นะคะ ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ ได้พอค่าขนม โอ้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  โทรศัพท์ มันจะแสงสะท้อนหน่อยนะคะ ยิ่งตอนที่เราเริ่มทำใหม่ๆนะคะ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำเนาะ ยิ่งที่เราเริ่มใหม่ๆอ่ะ เรา เราหวังเอาแค่ว่าวันละห้าโลนี่เราก็ถือว่าเก่งแล้วนะ เพราะถ้าเราทำใหม่เนี่ย เราต้องมานั่งคัดผ้าแยกผ้าตัดผ้าเองนะ หนูก็ทำก็ฝึกมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะทำได้เนาะ ขนาดทำมาเรื่อยๆก็ยังไม่ได้เก่งนะคะ ไม่ได้เก่งหรอก นี่ค่ะ ข้อต่อแบบเนี้ย เนี่ย เอามือกดลงเวลาเราเย็บมันจะได้ไม่ หรือว่าท่านไหนมีวิธีที่แบบว่าดีกว่านี้นะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ดีกว่านี้แล้วก็เร็วกว่านี้อะค่ะ สามารถคอมเมนต์บอกหนูได้นะคะ พี่ๆแม่ๆ เพื่อนๆที่ทำที่เย็บผ้าวนเหมือนกัน สามารถบอกหนูได้นะ เพราะว่าแบบไหนมันทำแล้วมันได้เร็วอะนะ ได้หนูก็ขาดบ่อยอยู่เห็นไหม หนูก็ ก็ต้องทำไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้มัน มันน่าจะเป็นที่เนื้อผ้า เนื้อผ้าบางตัวมันก็แบบ มันก็เป็นผ้ายืดเหมือนกัน แต่ว่าบางทีบางตัวมันก็จะมีสารเคมีเยอะ ทำให้ได้เรา ทำให้เข็มร้อนแล้วก็ ทำให้ได้เราขาดนะ ตอนที่เรา ตอนที่เราเนี่ยเราก็เก็บ เก็บงานไปเนี่ย เราก็ อันไหนที่มันไม่สวยนะคะ อันไหนที่มันไม่สวยเราก็ตัดออกไปเรื่อยๆ แล้วก็เล็มไปเรื่อย เราก็ไม่ต้องมาเก็บงานทีหลังนะคะ งานนี้ไม่ มันเป็นผ้าเบา ไส้ผ้ามันเป็นผ้าเบา สำหรับ ท่านไหนที่ว่าอยากทำนะคะ ลองศึกษาให้ดีๆ ลองศึกษาเยอะๆ การลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างค่ะ หาคนที่ทำใกล้ๆเราก็ได้นะคะ ง่ายต่อการไปรับไปส่ง ไม่ต้องเยอะก็ส่งได้รับได้ มันก็ไม่สิ้นเปลืองค่าน้ำมันเรานะคะ ถามว่า รายได้อะดีไหม มันก็ไม่ดีหรอกค่ะ มันก็ได้ไม่เยอะเท่ากับ งานประจำงานหลักใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นงาน เป็นงานเสริมจากแม่บ้านนะคะเนาะ หลังจากที่เราดูแลครอบครัว หาข้าวหาปลาทำนู่นนี่นั่นหลายอย่างนั่นแหละค่ะ อาชีพแม่บ้านนะเนาะ แล้วก็ มาหาค่าขนมเอา มันเป็นผ้าที่แบบว่า มันตึงทั้งสองด้านอะ มันเย็บยาก ถ้า ถ้าส่วนไหนที่มันตึงมาก เนี่ย ถ้าสมมติว่าหน้านี้ ถ้าสมมติว่า หน้านี้ไปอยู่ข้างล่าง หน้านี้มันไม่ยืดเท่าไหร่ หน้านี้มันจะยืดกว่าเนี่ย เวลาเราเย็บมันจะย่นๆหน่อยนะคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ อ่า เนี่ยค่ะ เนี่ย อันข้างล่างเนี่ย มันจะยืด ยืดไม่เยอะเท่ากับอันบน มันก็เลยย่นนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร ย่นนิดนึง มันไม่แตก คือใช้ได้นะคะ ผ้าวนสำหรับมือใหม่ ถ้ายิ่ง เจอหน้าผ้ายากๆอะ ไปไม่เป็นเลยล่ะค่ะ ตอนที่หนูทำใหม่ๆ ค่ะ แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ วิธีจะวางงานยังไง ยังไงให้เย็บง่ายๆ จะทำยังไงผ้าถึงจะได้ออกมาไว จะได้เยอะต่อวัน แต่สุดท้ายมันก็ มันก็ มันยังใหม่อะค่ะ มันต้องศึกษา ยังใหม่อยู่ มัน มันยากที่จะได้เยอะนะ ต่อวันนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ตกใจหมดกล้อง นึกว่า นึกว่ากล้องจะล้ม ให้เห็นงานนะคะ เพราะว่าขาตั้งกล้องอีกอันนึงอะ ไม่ทำไงเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้มองเห็นไหมเนี่ย โอ้ย มองตรงนี้ก็มองไม่เห็น ขาตั้งกล้องอีกอันนึง หาไม่เจอ ไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหน อีกอันนึงมันสูง มันใหญ่เกินไป มันเกะกะตรงงานนะคะ เพราะว่าระวางตรงนี้มันจะสั่นเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาผ้ารองก่อน ลองเอาผ้ารองไว้จะสั่นไหม ลองเอาผ้ารอง อ๋อ ก็ยังสั่นอยู่เนาะ ลายสวยๆ ลายคิตตี้อย่างเนี้ย ผ้าลายสวยๆ อู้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 เห็นไหม มันจะสั่น ยิ่งเราเร่งงานนะ ยิ่งเร่งงานนะ ยิ่งสั่น เย็บไม่ให้ผ้าดีดนะคะ เนี่ยเนาะ ผ้าไม่ดีดเราก็ต้องกด เวลาเราเย็บเราก็กดไป ผ้าเราจะไม่ดีดนะคะ สำหรับคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ได้ ถ้าท่านไหนว่า ทำแบบนี้มันมันได้ช้านะคะ ก็บอกว่า แนะนำได้นะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้เก่งค่ะ แต่ว่าบางอย่างก็มันก็อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่พอที่จะแบ่งได้นะคะ เพราะว่าอย่างอย่างอย่างตัวหนูเองเนี่ยหนูก็ไม่ได้เป็นคนเก่งไง แต่ว่า ก็แชร์ประสบการณ์กันเนาะว่าวิธีเย็บแบบไหนอะไรเงี้ย วิธีแบบจะไม่ให้ผ้ามันดีดกลับนะ ต้องทำแบบไหนค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันสั่นนะคะ กล้องมันสั่น เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ดีๆก่อน หาอุปกรณ์แบบว่า นี่หน่อย มันสั่น นะถ้าปิดไฟอ่ะ คนเย็บมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย เวลาเราเราเคยชินเนาะ เคยชินว่าถ้าเราเปิดไฟแล้วมันจะมองง่ายไง แล้วก็เปิดไฟเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ